ต้นต่อไปชาหรือเมี่ยงนะครับ เป็นไม้ต้นขนาดย่อม ใช้ใบนะครับรสฝาด อารมณ์แก้หืด ชงแก่ๆรับประทานแก้พิษของยาอันตราย ส่วนกากใบชานะรสฝาดนะครับ แก้ท้องร่วง แก้ร้อนในกระหายน้ำ ต้นต่อไปต้นชะพลู หรือชะพลูก็ได้ มีสองชนิดคือแบบต้นและแบบเถา มีสรรพคุณเหมือนกัน อีสานเรียกต้นชะพลูว่าผักอีไร เรียกชะพลูเถาว่าผักอีเลิศ พวกชะพลูนี้ให้จำเป็นกลุ่มนะครับ ชะพลู พลู และพริกไทย เป็นไม้เถาที่มีรากออกตามข้อเหมือนกัน รูปทรงใบก็เหมือนกัน ทรงหัวใจ แต่ใบชะพลูเนี่ยจะบางกว่าพลู ใบพลูจะบางกว่าใบพริกไทย ใบพริกไทยนั้นจะหนาสุดนะครับ เมื่อแก่จะมีการแตกลายงา เหมือนดินแตกระแหงอยู่บนผิวใบ ส่วนใบพลูถ้าขยี้จะมีกลิ่นฉุนกว่าใบชนิดอื่นนะครับ ชะพลูมีสรรพคุณดังนี้ครับ รากรสเผ็ดร้อนแก้คูถเสมหะ ต้นรสเผ็ดร้อนแก้อุระเสมหะ ดอกหรือผลรสเผ็ดร้อนแก้ส่อเสมหะ ส่วนใบรสเผ็ดร้อนเช่นกัน ช่วยทำให้เสมหะงวด ต้นต่อไปช้างงาเดียวนะครับ เป็นไม้ต้นเล็กๆ ใช้รากนะครับรสขื่นปลา ใช้ขับปัสสาวะนะครับ แก้กระษัยไตพิการ รากนะครับรสขื่นปลา ใช้ขับปัสสาวะ แก้กระษัยไตพิการ ต้นต่อไป ชิงชี่ ชิงชี่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระดาษขาว กระโรกใหญ่ หรือพญาจอมปลวก ต้นสูงราวๆ3 เมตร ลำต้นกิ่งก้านที่ยังอ่อนอยู่นี่จะมีสีเขียวนะครับ กิ่งของชิงชี่และลำต้นนั้นจะมีหนามอยู่ประปรายนะครับ ดอกมีเกสรยาวสีขาว ผลกลมๆเท่าผลมะนาว หมอยานิยมใช้รากใต้ดินนะครับรสขมขื่นปลา แก้โรคในท้อง ขับลมให้ซ่านออกมา และแก้ร้อนใน หมอยานิยมใช้รากใต้ดินนะครับรสขมขื่นปลา แก้โรคในท้อง ขับลมให้ซ่านออกมา และแก้ร้อนใน ต้นต่อไป ต้นชุมเห็ดเทศ หรือชุมเห็ดใหญ่ เป็นไม้พุ่มสูงราวๆ 3 เมตร ใบเป็นใบประกอบทรงกลมลีลี ใบที่โคนก้านใบจะเล็กกว่าที่กลางโคนก้านใบ ดอกสีเหลืองออกเป็นช่อ ตั้งตรงขึ้น ฝักเป็นครีบมีสี่ครีบ ใบรสเบื่อเอียน ใช้ตำทาแก้กลากเกลื้อน ฆ่าพยาธิผิวหนัง ต้นรสเบื่อเอียน ใช้ขับพยาธิไส้เดือน ดอกรสเอียนเป็นยาระบายท้อง วิธีกินไม่ควรเกิน 3 ดอก และเอาไปลวกก่อน ราดน้ำกะทิ เพื่อลดการดูดซึมของลำไส้ก่อนกิน ต้นต่อไปชุมเห็ดไทย หรือชุมเห็ดเล็ก หรือชุมเห็ดนา เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ใบเป็นใบประกอบทรงลีลี ใบจะเล็กกว่าชุมเห็ดเทศ ดอกเป็นช่อสีเหลืองอ่อน เมล็ดแบนรูปทรงตัด สีเขียวออกน้ำตาล ให้คั่วไฟก่อนนำมาใช้นะครับ มีสรรพคุณบำรุงประสาท แก้นอนไม่หลับ แก้กระษัย ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานนะครับ อาจทำให้ตามัวได้